หาให้อภัยข้าด้วย เรื่องลงโทษนะ เอาไว้ที่หลังแล้วกัน ขอรับ พวกเราทราบแล้ว ไม่น่าเชื่อ ช่างน่าตกใจ หรือเพราะนักรบกระจอกแห่งหยวนที่น่าตกใจมากกว่ากันนะ แต่ความจริงนั้นก็คือเจ้าสามารถยืนหยัดได้ด้วยการใช้การโจมตีทั่วไปเพียงอย่างเดียว มันช่างน่าเสียดายที่เจ้าต้องถูกเรียกว่าคนจากดินแดนขยะอย่างโครยอ บาน่า พลังงานที่ทรงพลังแบบนั้นมันคืออะไรกัน อึ อะ จะไม่มีใครที่ได้ตัวน้องสาวฉันไปเด็ดขาด ถ้าแกอยากจะเอาตัวน้องสาวข้าไปต้องข้ามศพข้ามไปก่อน อ่ะ งั้นก็ตาม สนองแกเลยละกัน ข้อ อะ อึ แค่ จอก จอกซาน ข้าไม่คิดเลยว่าเจ้าจะมาห่วงคนอื่นในเวลาแบบนี้ เวนเอ้ย ยังมีชีวิตอยู่อีกงั้นหรอ เจ้าโง่กับกล้ามเนื้อที่แข็งแรง กับไอ้เจ้าทักษะขยะ ข้าจะเอาผู้หญิงของแกไปที่หยวน และพวกแกทั้งสองต้องตายอยู่ที่นี่ แกเลือกหรือเปลี่ยนอะไรไม่ได้แล้ว งั้นก็ อย่างน้อยข้าก็จะปล่อยให้พวกเจ้าทั้งสองเลือกว่าใครจะตายก่อน ไอ้สวานี หยุดนะ อย่ามายุ่งกับ ซายู นี่แกกำลังร้องขอให้ข้าช่วยทำให้พวกเจ้าฆ่ากันเองงั้นหรอ ข้าละชอบ แกคงรู้วิธีที่จะยั่วโมโหคนแบบข้าสินะ ข้าตัดสินใจละ ข้าจะฆ่าแกก่อนละกัน มาไม่ อย่าหยุดนะ ข้าก็บอกไปแล้วนะ ว่าข้าจะฆ่าไอ้เวนนี่ก่อน เดี๋ยวข้าจะฆ่าเจ้าให้พิเศษยิ่งกว่านี้อีก รอหน่อยละกัน อะ จากใจนะ ข้านี่ชอบคนแบบพวกแกทั้งคู่เลยละ ด้วยจิตใจที่ไม่ยอมแพ้ของพวกแก เพราะงั้นพวกเจ้าจึงถูกเรียกว่าลูกผู้ชาย แต่มีอยู่อีกอย่างที่ข้าชอบมากกว่านั่นคือ อย่าแตะต้องซายู อย่ามายุ่งกับ ข้อ ทั้งพี่หมูอี และซายู ข้าจะปกป้องพวกเจ้าเอง อะ จอกซาน ข้าชอบคนที่มีจิตใจไม่ยอมแพ้เหมือนเช่นแกนะ แต่มีอยู่อีกอย่างที่ข้าชอบมากกว่าก็คือ การได้ทำลายจิตใจและร่างกายของพวกมันไงล่ะ ซาซายู ฝาก ดูแลพี่ด้วยนะ จอกซาน มาไม่ หยุดนะ จอก จอกซาน ไม่ต้องโศกเศร้าหรอก เดี๋ยวแกก็จะได้ตามมันไปเหมือนกัน จอกซาน จอกซาน จอกซานเขา จอกซาน ตอนนี้เจ้าก็ได้ระบายความโกรธจากการเสียเพื่อนไปหมดแล้วใช่ไหม งั้นก็ คงตายโดยที่ไม่ต้องเสียใจแล้วสินะ ซายู อึ อึ ยะ แม้ว่าเจ้าจะไม่มีความรู้เรื่องที่เกี่ยวกับวรยุทธ์เลยสักอย่าง นี่มันก็เจ็บใช้ได้ ดูเหมือนว่าเจ้าจะทำให้ข้าสนุกได้ไม่เบาเลยนะ และแน่นอน ข้าจะให้เจ้าเผชิญกับความเป็นและความตาย